แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง คอควายนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ กำหนดให้ U นะคะ เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็ A เท่ากับเซตของ สอง สี่ หก B เท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม ห้า เก้า นะคะ จงเขียนแผนภาพเวนแสดงเซต A และเซต B นะคะ จากสิ่งที่กำหนดให้นะคะ A และ B ไม่มีสมาชิกร่วมกันนะคะ เขียนแผนภาพเวนแสดง A และ B ได้ดังนี้ U นะคะ แล้วก็ A B นะคะ A ก็จะมี สอง สี่ หก B ก็จะมี หนึ่ง สาม ห้า เก้า ที่เหลือก็จะเป็น เจ็ด แปด สิบ นะคะ